คุณทราบหรือไม่คะว่า ผิวคนเราถูกทำลายลงไปทุกวันโดยที่เราไม่รู้ตัว เนื่องจากสภาพแวดล้อมในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด แสงไฟ มลภาวะต่างๆรอบด้าน หรือแม้แต่ความเครียด ล้วนเป็นปัจจัยความเสี่ยง ที่ทำลายผิวหนังเราทั้งนั้นค่ะ และก็ส่งผลต่อความสามารถในการฟื้นฟูธรรมชาติของผิวพรรณเราอีกด้วย และนี่แหละค่ะ มันคือสัญญาณแห่งความแก่ก่อนวัย ซึ่งเกิดจากการสูญเสียคอลลาเจนใต้ผิวหนัง จนนำไปสู่ความหย่อนคล้อย รอยเหี่ยวย่น รวมถึงผิวหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวขาดความสดใสเปล่งปลั่ง คำถามคือ เราจะต่อสู้กับสัญญาณแห่งวัยเหล่านี้ได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คอลลาเจนคือเส้นใยโปรตีนชนิดหนึ่งที่พบอยู่ทั่วร่างกาย คอลลาเจนมีคุณสมบัติยืดหยุ่น และยึดอวัยวะต่างๆเข้าด้วยกัน มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ช่วยบำรุงผิวหนัง เล็บ ผม และฟัน บำรุงกระดูก ข้อ กระดูกอ่อน หมอนรองกระดูก ร่างกายจะสามารถสร้างคอลลาเจนจากโปรตีนในอาหาร แต่เรามักจะได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ และคอลลาเจนจะสร้างลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น เราสามารถเสริมสร้างคอลลาเจนจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ ควรเลือกคอลลาเจนชนิดไฮโดรไลเซตคอลลาเจน หรือคอลลาเจนไฮโดรไลเซต เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ที่มีขนาดเล็ก โดยเฉพาะคอลลาเจนไดเปปไทด์และคอลลาเจนไตรเปปไทด์ ที่ดูดซึมได้ง่ายและเร็ว สามารถนำไปใช้ซ่อมแซม ฟื้นฟูเนื้อเยื่อต่างๆ ได้ทันที Nic's colla plus ประกอบไปด้วยคอลลาเจนสองรูปแบบ คือคอลลาเจนไดเปปไทด์และคอลลาเจนไตรเปปไทด์ ช่วยให้ร่างกายนำไปใช้เสริมสร้างคอลลาเจนให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น และยังมีส่วนประกอบอื่นที่ช่วยให้ Nic's colla plus มีคุณสมบัติที่โดดเด่น ประกอบไปด้วยแคลเซียมแอลทริโอเนต เป็นแคลเซียมรูปแบบพิเศษ ที่ดูดซึมง่ายกว่าแคลเซียมทั่วไป เป็นสารที่มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดี จึงไม่ทำให้เกิดสารตกค้างในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และเซลล์กระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อได้เป็นอย่างดี แอลกลูตาไทโอน มีคุณสมบัติช่วยในการต่อต้านกลไกของอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดฝ้า และการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนส ส่งผลให้สร้างเม็ดสีเมลานินลดลง และทำให้ผิวค่อยๆกระจ่างใสขึ้น พร้อมสารสกัดตระกูลเบอร์รี่หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นอะเชลล่าเชอรี่ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และจำเป็นต่อการสร้างเส้นใยคอลลาเจนอีกด้วย บลูเบอร์รี่ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง แก้มแดง มีเลือดฝาด แบล็คเบอร์รี่ ช่วยลดเลือนริ้วรอย และรอยเหี่ยวย่น ผิวพรรณกระชับ เนียนใส ดูอ่อนเยาว์ แคนเบอรี่ ช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตา เสริมสร้างและฟื้นฟูคอลลาเจน โกจิเบอร์รี่ บำรุงและปกป้องดวงตา บำรุงผิวพรรณ เพิ่มความผ่อนคลาย บิลเบอรี่ เข้าไปจัดการและควบคุมอนุมูลอิสระให้อยู่ในสภาวะที่สมดุล ผงน้ำสตรอเบอรี่และผงน้ำราสเบอรี่ ช่วยให้วิตามินซีดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น มีส่วนชะลอความชรา ลดจุดด่างดำ ฟื้นฟูผิวให้กลับมาสมดุล สารสกัดจากมะเขือเทศ มีประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดด สูงกว่าเบต้าแคโรทีนถึง สอง เท่า ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ ซิงค์อะมิโนเอซิดคีเลต เป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการในปริมาณน้อย แต่ขาดไม่ได้ เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ในร่างกายมากกว่า สามร้อย ชนิด เพื่อช่วยให้ร่างกายสามารถทำงานได้ตามปกติ Nic's colla plus ยังปราศจากน้ำตาล โดยใช้สารให้ความหวานทดแทน ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ กลิ่นหอม อร่อย ไม่คาว ดื่มทุกวัน ดีทุกวัน Nic's colla plus